เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Malakai CatGame นะครับวันนี้ก็เป็นการสรุปในเรื่องตอนที่ 10 แล้วตบมือ ยังไงนะครับก็นะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามมาจนถึงตอนที่ 10 แล้วนะครับถ้าไม่มีเพื่อนๆคอยดูอยู่ก็จะไม่มีแรงผลักดันให้ผมไปถึงตอนที่ 10 นะครับขอบคุณมากนะครับใครนะครับที่ยังไม่ได้ดูตอนที่ 9 หรือตอนที่แล้วมานะสามารถกดปุ่มไอด้านขวาบนนะครับไปดูตอนก่อนกันนะครับเดี๋ยวจะดูตอนนี้ไม่รู้เรื่องนะครับสำหรับใครที่ดูแล้วนะครับเรามาดูความเดิมตอนที่แล้วครับความเดิมตอนที่แล้วนะครับเราได้ไปหาโพซังหัวหน้าช่างปั้นนะครับแล้วเราก็ได้รู้นะครับว่าตาเงินอยู่กับทายาทที่หมู่บ้านฟ้าใสครับหลังจากนั้นเราได้ไปช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณของพี่สาวของเยฮาลังนะครับแล้วเราก็ได้รู้ว่าทายาทของมูชินยังมีชีวิตรอดนะครับเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปไปติดตามกันเลยครับ หลังจากที่เยฮารังให้เรานำดอกบัวไปไว้ที่หมู่บ้านฟ้าใสเราจึงเดินทางไปที่หมู่บ้านฟ้าใสในทันทีเมื่อเราไปถึงเราก็ได้พบกับจางซอนวอนอยู่กับหญิงแก่คนหนึ่งเราจึงนำดอกบัวให้จางซองวอนไปและเล่าเรื่องของเยซาลังและลูกของเขาให้ฟังจางซองวอนกล่าวขอบคุณและพูดขึ้นว่า
เจ้าไม่รู้หรอกว่าเรื่องนี้มีความหมายกับข้าขนาดไหน ข้ายอมรับว่าข้ารักเยซาลังตั้งแต่เด็ก แต่ก็ต้องเก็บความรู้สึกนี้ไว้ เพราะว่านางรักซองมูยอง ข้าอยากให้นางมีความสุข
จากนั้นหญิงแก่ก็ได้พูดขึ้นว่าข้าชื่อยอซอนยอเป็นแม่ของจางซองวอนข้าขอบใจเจ้ามากที่เจ้าช่วยลูกชายข้าข้าไม่อาจตอบแทนบุญคุณนี้ได้หมดมีอะไรให้ข้าช่วยไหมเราจึงถามไปว่ารู้อะไรเกี่ยวกับตราสีเงินไหมยอโซนยอจึงพูดขึ้นว่าตราสีเงินข้าไม่ได้ยินใครพูดถึงมันมานานแล้วตานี้เป็นของประดับสุสานก่อนที่ซอนมูยองจะไปรบเขาได้เขียนคำสั่งเสียเกี่ยวกับตระกูลเขาไว้แล้วส่งให้ซอนรูเก็บไว้ ซอนรูก็ไปรบเช่นกันแต่เขารอดชีวิตกลับมาได้ตอนนี้เขาเป็นสมาชิกของกลุ่มบกกลเขาเท่านั้นแหละที่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนระวังด้วยนะตั้งแต่เขากลับมาจากสงครามเขาก็เสียสติไปแล้ว เมื่อเราได้ยินเช่นนั้นเราจึงเดินทางไปที่ถ้ำบกกลนเมื่อไปถึงเราได้บุกเข้าไปด้านในและได้พบกับชอนลูชอนลูเข้าโจมตีเราทันทีเราจึงต้องต่อสู้กับเขานิดหน่อยเขาจึงยอมคุยกับเราเราจึงถามเขาไปว่าจดหมายของซองมูยอนอยู่ที่ไหนชอนลูจึงพูดขึ้นว่า
เขาตายไปแล้วคำสั่งเสียอะไรของเขาเจ้าจะเอาไปทำไม เจ้าเป็นใครนายพลโกโกบุเอาไปหมดแล้ว ตายตายตายกันหมด ตายกันหมด เจ้าเป็นคนฆ่าเขา
จากนั้นชอนลูเข้าโจมตีเราในทันทีเราจึงต้องจัดการเขาซะ หลังจากนั้นเราจึงเดินทางกลับไปที่หมู่บ้านฟ้าใสและไปพบกับยอนซนยอ เมื่อไปถึงเราก็ได้เล่าเรื่องของซอนลูให้ยอซอนยอฟัง ยอซอนยอจึงบอกกับเราว่านายพลโกโกบุกเป็นนายพลที่เก่งกาจและเป็นความภูมิใจของหมู่บ้าน แต่นายพลโกโกบุก็โดนเพื่อนทรยศและทอดทิ้งเขา ชาวบ้านเลยสร้างรูปปั้นของเขาเพื่อเป็นเกียรติแก่นายพล และยังบอกอีกว่าข้างๆรูปปั้นของเขามีกล่องบริจาคซ่อนอยู่ ยอซอนยอมั่นใจว่าในนั้นต้องมีจดหมายของซอมมุนยองอยู่แน่ๆ เมื่อเราได้ยินดังนั้นเราจึงไปที่รูปปั้นและมองหากล่องบริจาค เมื่อพบเราจึงเปิดดูด้านในและเจอจดหมายของซองมูยองจริงๆ เราจึงเปิดอ่านได้ใจความว่า
นี่คือคำสั่งเสียสุดท้ายของซองมูยอง ข้าต้องรักษาตำนานของตระกูล และไม่ปล่อยให้มันสูญหายไปตามกาลเวลา ของสืบทอดมูชินเป็นของที่ทรงพลังเกินไป สร้างมาเพื่อจะจัดการโลกที่เน่าเฟะ แต่ข้าต้องฝังมันไว้ ข้าคิดว่าข้าตัดสินใจถูกแล้ว การที่จะเปิดสุสานต้องใช้ตราทั้งสองสี ตราสีเงินอยู่ที่กลุ่มดอกบัวไร้เงา ตราสีทองอยู่ที่กลุ่มกล้วยไม้ไร้เงาทั้งสองกลุ่มนี้มีหน้าที่ปกป้องตราทั้งสองสี ก่อนที่สงครามจะมาถึงหมู่บ้านฟ้าใส ใครก็ตามที่ได้อ่านตำนานของมูชินนี้ เจ้าจงนำสันติภาพมาแก่เราด้วยเถอะ
เมื่อเราอ่านจบเราจึงเดินทางไปที่สุสานเงาหมอกและบุกเข้าไปด้านในจนพบกับหัวหน้าของกลุ่มดอกบัวไร้เงา เราจึงเข้าโจมตีเพื่อแย่งชิงตาสีเงินโดยทันที และในที่สุดเราก็ได้ตาสีเงินมา จากนั้นเราได้หันไปเห็นช็อกอุนตาแก่ขี้เมายืนอยู่ด้านใน เราจึงเข้าไปคุย ช็อกอุนได้บอกกับเราว่าเขาเป็นหนึ่งในสามนักปราชญ์เหมือนกับแบ็กอุนและได้ถามเราว่าเราจะเอาของสืบทอดมูชินไปทำอะไร เราจึงบอกกับช็อกอุนไปว่าข้าจะเอาของสืบทอดของมูชินไปช่วยชาวบ้านเมืองหินทราย ช็อกอุ่นจึงพูดขึ้นว่า
ที่เจ้าต้องการพลังของมูชิน เจ้าจะเอาไปแก้แค้นใช่ไหมล่ะ อย่าโกหกข้า ประสาทข้ามันไว
เราจึงบอกไปว่าเราไม่ได้โกหก ช็อกอุ่นจึงพูดขึ้นว่า
เจ้ามีตาสีเงินแล้วสินะ ต่อให้เจ้ามีตาทั้งสองสี เจ้าก็ยังต้องใช้สายเลือดของมูชินในการเปิดสุสานอยู่ดี แต่ทายาทของมูชินมีเหลือแล้ว และข้าก็รู้ด้วยว่าตาสีทองอยู่ที่ไหน ข้าไม่บอกเจ้าหรอก พวกข้าปิดผนึกพลังของมูชินไว้ เพราะมีเหตุผลบางอย่างที่เจ้าไม่ควรรู้
เมื่อช็อกอุนพูดจบเขาก็ได้หายไป หลังจากนั้นเราจึงเดินทางกลับไปที่โรงเตี๊ยมเพื่อจะไปหาโซยอนฮวา เมื่อไปถึงเราจึงเข้าไปหาโซยอนฮวาที่ห้อง แต่ภาพที่เห็นคือมูซองกำลังจะฆ่าโซยอนฮวา เราจึงเข้าไปช่วยในทันที แต่เราก็พลาดท่าโดนมูซองเล่นงานอย่างหนัก ในขณะที่มูซองกำลังจะลงมือฆ่าเรา ท่านหญิงเยฮารังก็ได้เข้ามาช่วยเราพอดี การต่อสู้ระหว่างมูซองกับเยฮารังจึงเริ่มขึ้น จนในที่สุดมูซองเสียท่าโดนโจมตี และเข็มทิศมูชินตกมาจากตัวของมูซอง และตกไปใกล้ๆตัวของโซยอนฮวา เมื่อเยฮารังเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ก็เห็นเข็มทิศมูชินชี้ไปทางโซยอนฮวา ระหว่างนั้นมูซองจึงรีบเข้ามาเก็บเข็มทิศมูชิน และได้หนีไปในที่สุด หลังจากนั้นโซยอนฮวาก็ได้ฟื้นขึ้นมา เยฮารังจึงถามโซยอนฮวาไปว่า เจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม โซยอนฮวาตอบ ข้าแค่เผลอไปข่วนชายคนนั้นนิดหน่อยเอง ตอนนี้ข้าไม่เป็นไรแล้ว เยฮารังจึงบอกโซยอนฮวาไปว่า ถ้าทำเสียงดังอีกรอบเขาจะไล่โซยอนฮวาออกไป จากนั้นโซยอนฮวาก็ได้วิ่งเข้ามาช่วยเรา และก่อนที่เยฮารังจะเดินออกจากห้องไป เขาก็ได้คิดถึงเรื่องเข็มทิศมูชินชี้ไปทางโซยอนฮวา แต่เยฮารังก็คิดว่ามันคงเป็นเรื่องบังเอิญ เมื่อเหตุการณ์ทั้งหมดจบลงเราจึงได้คุยกับโซยอนฮวา เราจึงบอกไปว่าเราได้ตาสีเงินมาแล้ว โซยอนฮวาทำท่าดีใจและได้พูดขึ้นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างคลี่คลายไปด้วยดี งั้นตอนนี้เราก็สามารถเริ่มหาตาสีทองได้แล้วสินะ แต่ข้าก็กลัวนะว่าผู้ชายคนนั้นจะกลับมาแล้วแย่งตาสีเงินของพวกเราไป เจ้าไปขอให้เยฮารังคุ้มครองเราได้ไหม เราจึงตอบไปว่าได้สิข้าจะไปขอให้ จากนั้นเราจึงไปหาเยฮารังที่ห้อง เมื่อไปถึงเยฮารังถามว่าชายคนนั้นที่เต็มไปด้วยสัมผัสมรณะเป็นใคร เราจึงเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับสำนักฮงมูลให้เยฮารังฟัง และขอให้เยฮารังรับปากว่าจะปกป้องโซยอนฮวา เยฮารังรับปากและบอกว่าโซยอนฮวาจะปลอดภัยตราบใดที่นางอยู่ในโรงเตี๊ยมแห่งนี้ หลังจากนั้นเราจึงเดินทางกลับไปหาโซยอนฮวาที่ห้อง เราจึงบอกไปว่าเยฮารังรับปากว่าจะดูแลเจ้า เจ้าจะปลอดภัยตราบใดที่อยู่ในโรงเตี๊ยมแห่งนี้ โซยอนฮวาจึงบอกกับเราว่า เขาได้ส่งกิวดงไปสืบข้อมูลจากมายองกักที่ผาหินนักล่า และตอนนี้กิวดงน่าจะมีข้อมูลอะไรดีๆแล้ว และขอให้เราไปหากิวดงที่นั่น เราจึงเดินทางไปที่ผาหินยักษ์ในทันที เมื่อไปถึงกลับไม่พบกิวดง พบแต่มายองกักอยู่ที่นั่น เราจึงเข้าไปคุยและได้ถามมายองกักไปว่ากิวดงอยู่ที่ไหน มายองกักจึงพูดขึ้นว่า กิวดงไอ้คนบ้าเพ้อเจ้อคนนั้นน่ะเหรอ เขาไม่ได้มีฝีมือแล้วก็ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับข้าด้วย ข้าจัดการเขาไปแล้วโดยการส่งตัวให้กลุ่มสังรุย ตอนนี้กิวดงคงอยู่ในสนามประลองไปแล้วช่างน่าขำจริงๆ เมื่อเราได้ยินดังนั้น เราจึงรีบเดินทางไปช่วยกิวดงที่สนามประลองของกลุ่มซังรุย เมื่อเราไปถึงเราก็ได้บุกเข้าไปด้านใน และช่วยกิวดงออกมาได้สำเร็จ กิวดงจึงบอกกับเราว่า เหตุที่เขาต้องมาอยู่ที่นี่ เพราะว่าสมัยก่อนกลุ่มรูมังเคยทำสงครามแย่งชิงพื้นที่กับกลุ่มซังรุย ยอวอน จึงต้องการรู้ว่าโซยังจังหัวหน้าของกลุ่มรูมังอยู่ที่ไหน เพราะเหตุนี้กิวดงจึงโดนมายองกักส่งตัวมาที่นี่ และตอนนี้ยอวอนได้ไปที่หมู่บ้านฮวารังเพื่อไปตามหาตาสีทองแล้วเราจึงถามไปว่ายอวอนรู้เรื่องนี้ได้ยังไงกิลดงจึงบอกกับเราว่าเขาเป็นคนบอกยอวอนไปเองเพราะว่ากลัวว่านางจะฆ่าเขาและบอกให้เรารีบไปหาฮวีโกหัวหน้าของหมู่บ้านฮวารัง เมื่อเราได้ยินดังนั้นเราจึงรีบไปที่หมู่บ้านฮวารังเพื่อตามหาตาสีทองในทันที เอาละครับผมก็จบไปแล้วก็ตอนที่ 10 นะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปแบบนี้และอยากให้คลิปแบบนี้ออกมาอีกนะครับอย่าลืมกดไลค์กระทืบไลค์ให้ผมนักๆนะครับผมจะได้รู้ว่าเพื่อนๆอยากดูตอนที่11 12 13 ขนาดไหนนะครับนะเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับฝากช่อง Malakai CatGame ไว้ในดวงใจอีกสักหนึ่งช่องนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากพูดคุยติชมนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปตามอ่านตามตอบเหมือนเดิมทุกอันเลยนะครับนะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะติดตามข่าวสารของช่อง Malakai CatGame ครับหรือว่าจะสอบถามข้อมูลของเกมครับสามารถติดตามเพจ Malakai CatGame นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับยังไงวันนี้ผมต้องไปก่อนไว้เจอกันตอนที่ 11 กราบสวัสดีครับ